กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ เมื่อนักร้องสาวมิลลิดนุภา คณาธีรกุล ตัดสินใจเชิญแอนตี้ที่ไม่ชอบตัวเอง มาเปิดกล้องไลฟ์สดด้วยกันในอินสตาแกรมส่วนตัว และเมื่ออีกฝ่ายรับคำเชิญ ยอมเปิดหน้าร่วมไลฟ์ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กสาวชาวเม็กซิโก บอกเหตุผลว่าที่เกลียดมิลลิเพราะพวกเธอมองว่ามิลลิเกาะชางบิน Stray Kids ดัง หลังร่วมงานกันในเพลง Mirror Mirror โดยผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปที่บันทึกมาจากไลฟ์สดดังกล่าว ซึ่งในคลิปจะเห็นภาพมิลลิที่กำลังพูดคุยกับแฟนคลับอยู่จนกระทั่งมีคอมเมนต์หนึ่งเป็นรูปอีโมจิที่ไม่ดี และใช้ชื่อบัญชีว่าจุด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 มิลลิเมื่อมิลลิเห็นข้อความดังกล่าว เธอจึงได้ปักหมุดคอมเมนต์นั้นเอาไว้ และส่งคำเชิญให้อีกฝ่ายมาร่วมไลฟ์ด้วยกัน ก่อนที่แอนตี้จะเปิดกล้องขึ้นมา ทั้งนี้พบว่าเจ้าของบัญชีเป็นกลุ่มเด็กสาววัยรุ่นสองคน ซึ่งมิลลิได้ทักทายว่า Hi where you from แต่ด้วยความที่อินเทอร์เน็ตของอีกฝ่ายไม่ค่อยดีทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างติดขัด ซึ่งพวกเธอตอบกลับเพียงแค่ว่า I don't know English ก่อนที่มิลลิจะถามอีกครั้งจนได้ใจความว่า พวกเธอมาจากประเทศเม็กซิโก แต่เมื่อถามว่าทำไมคุณถึงมี account ชื่อว่าเกลียดมิลลิล่ะ เกลียดฉันเหรอ ยังไม่ทันได้รับการตอบกลับไลน์ก็เกิดการขัดข้องจึงหลุดออกไป นอกจากนี้เมื่อเข้าไปชมบัญชีของแอนตี้ พบกับข้อความบน bio ว่าทำไมมิลลิต้องเอาเปรียบชื่อเสียงของชางบิน และเป็นยายบ้าที่น่ารังเกียจแบบนั้นคะ